พญานาคให้โชค 4 วันเกิดต่อไปนี้โรยวันโรยคืนตลอดปี 64 เปิดแขนรอรับพญานาคให้โชค 4 วันเกิด 1. เด็ดเดี่ยวคนวันเสาร์คนที่เกิดในวันเสาร์มักจะมีชะตาที่เข้มแข็งเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคแม้ว่าจะยากลำบากมากมายก็ตามจะเห็นได้ว่าคนที่เกิดในวันเสาร์คู่ชีวิตของคุณนั้นลำบากมามากกว่า 4 ปีแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้และไม่หลีกหนีอุปสรรคปัญหาใดๆชีวิตของคุณเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นและในขณะเดียวกันจะต้องเป็นคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับสังคมและคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากดวงของคุณนั้นเป็นดวงที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้นจะต้องอาศัยเวลาเท่านั้นสิ่งใดที่คุณทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดีต่อไปตลอด 7 วันต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะดีได้จะมีหลวงปู่พญานาคคอยช่วยเหลือคอยชี้แนะคอยเป็นสัมผัสที่ 6 ขอให้คุณเชื่อและตั้งมั่นในสิ่งที่คุณทำจะทำให้ชีวิตที่ดีสถิตอยู่ที่คุณเก็บดวงนี้ของตัวเองไว้ขอให้พญานาคให้โชคนำความเจริญมาให้ในเร็ววันความลำบากจงหายไป 2. รับทรัพย์เต็มคนวันอาทิตย์คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นมักจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาดีจะมีโชคชะตาที่ดีกว่าคนอื่นเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีบริวารและทรัพย์มากแต่ทว่าชีวิตของคุณบางคนอาจจะเจอกับโชคชะตาและอุปสรรคมามากมายคนที่เหนื่อยล้าและอดทนกับการทำงานมาตลอด 4 ปีต่อจากนี้พญานาคจะให้โชคคนดีจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตจะดีขึ้นอย่างถึงที่สุดอย่าลืมที่จะสวดมนต์ภาวนาอย่าลืมที่จะสร้างคุณความดีให้กับตัวเองและสังคมหากทำได้ภายใน 7 วันชีวิตของคุณจะเปลี่ยนอย่างแน่นอนเก็บดวงนี้ของตัวเองไว้ขอให้พญานาคให้โชคนำพาความเจริญมาให้ในเร็ววันความลำบากจงหายไป 3. ค้าขายเด่นคนวันพุธคนที่เกิดในวันพุธมักจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนที่ชอบติดต่อเจรจามีวาทศิลป์ในการพูดการจะทำให้คนทั่วไปนั้นยอมรับในคำพูดของตัวเองได้เหมาะสำหรับการทำการค้าขายการติดต่อเจรจาธุรกิจดวงของคุณเหมาะกับการมีงานมีการเป็นของตัวเองไม่เหมาะกับการรับราชการดวงชะตาของคุณถึงแม้ว่าจะเหนื่อยและลำบากมากกว่า 4 ปีก็ตามแต่ถึงกระนั้นสิ่งเหล่านี้กำลังจะหายไปหากคนนั้นเป็นผู้ที่สะสมความดีเป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมอันดีงามต่อจากนี้ไปขอให้คุณไปถวายน้ำมันตะเกียงถวายน้ำให้กับพระภิกษุสงฆ์ช่วยเหลือสังคมแล้วชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาอย่างแน่นอนพญานาคจะให้โชคพญานาคจะให้เงินทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของตัวคุณเองเท่านั้นเก็บดวงนี้ของตัวเองไว้ขอให้พญานาคให้โชคนำพาความเจริญมาให้ในเร็ววันความลำบากจงหายไป 4. รวยล้นคนวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์มักเป็นคนที่มีดวงชะตาดีเกี่ยวกับการทำงาน เป็นคนที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กทำอะไรมักจะไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นมาตลอด แต่ทว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป บุญเก่าจะหนุนนำทำให้คุณในตอนนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานและการเงิน เป็นโชคชะตาที่ดีกว่าเดิมหากชีวิตของคุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน รู้สึกว่าตลอด 4 ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย อย่าลืมที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น อย่าลืมที่จะเข้าวัดทำบุญบ้าง ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้าง แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนผันไปตลอดกาล หากใครมีความเชื่อเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นจงทำตามวิธีนี้ เชื่อเถอะว่าสิ่งใดที่เราทำดีมักจะส่งผลให้ชีวิตของเราดีอย่างแน่นอน อีกทั้งในช่วงนี้ดวงของหลวงปู่พญานาคกำลังจะให้โชค ให้ลาภกับผู้ที่ทำความดี คอยช่วยเหลือสังคม คอยช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เตรียมตัวรับโชครับลาภในช่วงเร็ววันนี้ได้อย่างแน่นอน เก็บดวงนี้ของตัวเองไว้ ขอให้พญานาคให้โชคนำพาความเจริญมาให้ในเร็ววันความลำบากจงหายไป และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ